เป็นนักศึกษา อยากเปิดร้านน้ำมีทุนอยู่ เจ็ดพัน บาท หนูจะเปิดได้ไหมครับ เปิดได้ครับ พี่ก็เคยเปิดนะครับ ตอนเป็นนักศึกษาเนาะ นี่ครับ สภาพนี้เลย ทุกอย่างที่เห็นเป็นของมือสองทั้งหมดเลยครับ พี่ลงทุนไป หกพัน บาทนะครับ ของทุกอย่างเนี่ย บางอย่างก็ยืมนะครับ บางอย่างก็ซื้อ แล้วก็เอามาปรับปรุงพัฒนาสูตรเองเนาะ จนได้เป็นร้านแบบนี้ เชื่อไหมว่าพี่ขายวันแรกเนี่ยได้กำไร ห้าร้อย บาท ดีใจมากนะครับ เพราะพี่เป็นเด็กแพ็คถุงเนาะ ตอนนั้นได้แค่วันละ สองร้อยหก บาทเองนะครับ จากตอนแรกที่เป็นร้านแบบนี้นะครับ ก็ปรับปรุงขึ้นมาเรื่อยๆเนาะ เท่าที่ทำได้นะครับ ก็ออกมาเป็นร้านอีกแบบนี้นะครับ อาจจะดูไม่สวยนะครับ แต่ว่าเชื่อไหม ยอดขายเนี่ยวันละ สองสามร้อย แก้วเลยนะ ถ้าต้องการสูตรนะครับ ทักมาหาพี่นะ เดี๋ยวพี่จะส่งสูตรไปให้นะครับ แล้วก็ใครที่อยากได้สูตรนะครับ มาร่วมสนุกกันนิดนึงเนาะ ก็คือกดไลค์ กดแชร์นะครับ แล้วก็คอมเมนต์นะครับว่าอยากได้สูตรไปเปิดเพราะอะไรนะครับ แล้วเดี๋ยวทางทีมงานเนี่ยจะมาคัดเลือกคอมเมนต์ที่ดีที่สุดนะครับ ยี่สิบ ท่านเนาะ แล้วก็จะส่งสูตรไปให้นะครับ ร่วมสนุกกันนะครับ